ค่ะคุณผู้ชมวันนี้เป็นวันแม่หลวงพี่แบงค์วัดโพธิ์ศพผลเจริญปทุมธานีคลองเท่าไหร่นะคลองสอง ไปซื้อองุ่นนอกจากอตกเกือบ 3,000 บาทมาให้โยมแม่แล้วไปเอาเต้าหู้เย็น เป่าปิงมาให้ด้วยอ่ะให้คุณผู้ชมดู ดูองุ่นสิลูกใหญ่ๆแช่เย็นเลยนะคุณผู้ชมแพงมากนะเนี่ยเพราะมันเป็นองุ่นนอกแล้วมาดูเต้าหู้เย็นมีช้อนไหมนี่อันนี้แบบ เต้าหู้เย็นเป่าปิงมะม่วงอันนี้ก็แบบผลไม้รวมอันนี้จะเป็นธัญพืชเดี๋ยวโยมแม่ไปขายของแป๊บหนึ่ง What do you want? Yeah. Wait นะ you wait นะ โอ้ย Thank you. Medical certification. You write your name here. And you sign your name here. Thank you.
Thank you so much.
Yes, you're welcome. Yes. มาค่ะคุณผู้ชมน่ากินมากเขาขาย แฟรนไชส์ด้วยนะคะคุณผู้ชมร้านเขาอยู่สยามสแควร์ซอยอะไรนะคะ สยามสแควร์ ซอย12สยามสแควร์ซอย12นะคะร้านเต้าหู้เย็นเป่าปิงเต้าหู้เย็นเป่าปิงค่ะเดี๋ยว คุณแม่จะกินให้ดู เว้ย นี่ค่ะ คืออันนี้เป็นมะม่วงก็มีนมสดมาให้ราดนะแต่ว่าคุณแม่วันนี้ไม่ใส่นมเพราะว่าคุณแม่ท้องเสีย อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
น้ำสับปะรด
น้ำสับปะรด
เสาวรสราดอย่างนี้
แต่นมสดไม่เอาอันนี้ราดแกะให้แม่แกะให้แม่ เต้าหู้เย็นเป่าปิงมี11สาขานะคุณผู้ชมอร่อยจนหยุดไม่ได้ นะคะสนใจแฟรนไชส์ติดต่อเลย เขาบอกคนกินทุกวันเข้าคิวรอกันเป็นร้อยเลยนะ 0949894141 คุณแบงค์นะคะ สนใจติดต่อแฟรนไชส์เลยจ้ะ 0949894141 เดี๋ยวมากินอันนี้จะเป็นแบบ
ผลไม้หน้าสตรอเบอรี่อันนั้นหน้าสตรอเบอรี่
เป็นเต้าหู้หน้าสตรอเบอรี่คุณผู้ชม
ละมุนมาก
มีกล้วย
น่า
อันนี้เป็นกันตะลูป ข้างล่างเป็นน้ำแข็งใส อันนี้เป็น แก้วมังกร ความจำเริ่มเสื่อมคุณผู้ชม แตงโม อร่อยมาก ตัวนี้นะคะคุณผู้ชมเป็น
ชาเขียว
ชาเขียวค่ะเต้าหู้นี่เป็นชาเขียว คือข้างล่างเขาจะเป็นน้ำแข็งใส
ลูกเดือย
ว่าอันนี้ลูกเดือย
ถั่วแดง
ถั่วแดงค่ะ อร่อยมากอร่อยมากๆเลย
อันนี้มะม่วงน้ำดอกไม้
เนี่ยให้คุณผู้ชมดู เนี่ย ชาเขียวอันนี้มะม่วง อันนี้สตรอเบอรี่เต้าหู้เย็นเป่าปิง ใครที่สนใจนะคะคุณผู้ชม เพื่อสุขภาพอร่อยจนหยุดไม่ได้มี11สาขาแล้วนะคะลูกค้าเต็มร้านนะคะต่อคิวยาวทุกวันสนใจแฟรนไชส์ติดต่อ 0949894141 คุณแบงค์นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ ร้านเขาขายอยู่สยามสแควร์ซอย 12อ๋อจุฬาซอย12จุฬาซอย12ค่ะคุณผู้ชมไปกินได้เลยคนเข้าคิวรอเป็นร้อยเลยอร่อยจริงๆนี่แปลกมาก
จุฬาซอย12
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่เต้าหู้เย็นเป่าปิงเต้าหู้เย็นเป่าปิงนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะน่ากินไหมคะ ถ้าบอกแม่วันนี้พาลูกเพจไปไหนจ๊ะ ยังไม่ได้วางแผนเลยเพราะว่าวันนี้ไม่ค่อยสบายเมื่อคืนปวดท้องทั้งคืนเลยปวดท้องทั้งคืนเลยค่ะ เดี๋ยวลองกินอันนี้ดูนะ
มะม่วงอร่อย
ใส่ให้หมดเลยใส่ให้หมดเลย อันนี้น้ำอะไรนะ น้ำเสาวรส ใส่ให้หมดเลย นี่ค่ะคุณผู้ชมข้างล่างมันจะเป็นน้ำแข็งใส อร่อย อร่อยมาก แฟรนไชส์เขาขายยังไงอ่ะ นี่ไงคุณผู้ชมดูสิเต้าหู้เย็นเป่าปิงอันนี้จะเป็น ถั่วธัญพืชอันนี้จะเป็นผลไม้นี่จะเป็นสตรอเบอรี่นี่เป็นชาเขียวอันนี้เป็นแบบ original แล้วก็อันนี้เป็นมะม่วงนะคะคุณผู้ชมแล้วเขาก็จะมีนมแต่ว่าพอดีวันนี้คุณแม่ท้องเสียคุณแม่ก็เลยไม่ได้ใส่นมแต่ใส่นมมันจะอร่อยไงแต่ว่าคุณแม่ท้องเสียทั้งวันเลย นะคะบอกเต้าหู้เย็นเป่าปิงเพื่อสุขภาพอร่อยจนหยุดไม่ได้มี11สาขานะคะลูกค้าเต็มร้านจนต่อคิวยาวทุกวันเลยค่ะสนใจแฟรนไชส์ติดต่อเลยนะคะ0949894141คุณแบงค์นะคะ0949894141คุณแบงค์แล้วก็อยากจะไปกินก็ไปกินได้เลยที่
จุฬาซอย12
จุฬาซอย12นะคะคุณผู้ชมจุฬาซอย12จ้ะแคปเลยแคปเลยนะจ๊ะแคปเลยนะจ๊ะแคปเลยจ้า อร่อยมากคุณผู้ชม เคยกินไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วติดใจเลย ติดใจมากๆเลยแล้วก็เต้าหู้เขาเนี่ยคุณผู้ชมมันจะ ละลายในปากอ่ะมันเนียนมันละมุนลิ้นอ่ะ มันละมุนลิ้นอร่อยมากคุณผู้ชมเนี่ย อันนี้กินแล้วดีต่อสุขภาพนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า มันเป็นผลไม้ไง เขาเรียกอาหารคลีนมันมีคุณค่านะ มีทั้งผลไม้มีทั้งวิตามินซีวิตามินรวมต่างๆแล้วเสร็จแล้วถั่วเหลือง ก็มีอยู่ในนี้ด้วยในเต้าหู้ไงคะคุณผู้ชม อร่อยมาก ไปกินได้จุฬาซอย12นะจ๊ะ อ้าวใครที่อยากรวย อยากทำธุรกิจขายง่ายอันนี้เพราะคนไทยชอบกิน สีสันมันน่ากินด้วยแล้วก็วัตถุดิบหาไม่ยาก วัตถุดิบหาไม่ยากไอ้คุณผู้ชมเราสามารถหาได้เนาะวัตถุดิบพวกเนี้ยก็ใครอยากรวยติดต่อไปเลยเต้าหู้เย็นเป่าปิงเพื่อสุขภาพอร่อยจนหยุดไม่ได้มี11สาขานะคะลูกค้าเต็มร้านต่อคิวยาวทุกวันสนใจแฟรนไชส์ติดต่อ0949894141นะคะคุณแบงค์ค่ะ ถ้าอยากจะกินไปที่จุฬาซอย12ก็บอกสาขาพระราม2มีไหมคะ มึงอยากแดก สาขาพระราม2ก็มาซื้อแฟรนไชส์ไปขายเลยค่ะ ได้แดกด้วยได้รวยด้วยค่ะ นะ อันนี้ดีอันนี้ดีกินแล้วมันดีต่อสุขภาพ ดีมากๆค่ะ เอาวางไว้โต๊ะนู้นก่อน ไว้โต๊ะนู้นก่อนอันนั้นเอายางไปรัดก่อนลูกเดี๋ยวมันหก แล้วก็รีบต้มแล้วก็ทิ้งเลยนะนั่นน่ะรีบทำเลยแม่จะได้ไม่ต้อง รอจนดึก อร่อยมากคุณผู้ชมต้องมากินให้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะองุ่นเดี๋ยวจะชิมองุ่นให้คุณผู้ชมดูนะนี่แช่มาเย็นเลยนะหลวงพี่แบงค์ซื้อมาในนี้ตั้งเกือบ 3,000 นะ เขาซื้อองุ่นนอกจากอตกนี่มาจากอเมริกาเป็นองุ่นนอกมาจากอเมริกามันก็เลยแพงคุณผู้ชมเนี่ยไร้เมล็ดด้วยบ้างเดี๋ยวลองดูนะ
มีเม็ดเล็กๆอะไร
หวานมาก
เนื้อแน่นมากเนื้อแน่น เนื้อแน่น
อร่อยมากเนื้อแน่นมากและกรอบ อร่อย
นี่แหละให้แม่
มีเม็ดนิดเดียว
เม็ดนิดเดียวต้องมีเม็ดนิดนึงอร่อย
แต่อร่อยอร่อยมากคุณผู้ชม
ลูกใหญ่มาก
ลูกใหญ่มากแล้วก็เนี่ยให้คุณผู้ชมดูนี่
ยกให้ทั้งพวงดูเลย ยกให้ทั้งพวง ยกให้พวงเลยโอ้โหเนี่ย
เห็นไหมคะ มีความสุขมาก ขอบคุณหลวงพี่แบงค์ขอบคุณมากๆเจ้าค่ะ อร่อยวันแม่มีความสุข วันนี้แต่งหน้า สวยเลย เพื่อมารับของวันแม่ <laughs> อ่ะใครอยากรวยนะเต้าหู้เย็นเป่าปิงเพื่อสุขภาพอร่อยจนหยุดไม่ได้มี11สาขานะคะลูกค้าเต็มร้านเลย ต่อคิวยาวทุกวันสนใจเป็นชายติดต่อ 0949894141 นะคะถ้าอยากกินก็ไปกินได้เลยจุฬาซอย12จุฬาซอย12จ้าอยากรวยก็ติดต่อแฟรนไชส์ขายเลยจ้าลงมือทำเสียตั้งแต่วันนี้ก็จะรวยเลยจ้า นี่ดีมีประโยชน์หมดเลยนะมันเป็นอาหารที่มีประโยชน์นี่เป็นธัญพืชไงเต้าหวยก็มีประโยชน์อันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะและนี่ก็เป็นผลไม้ที่อันนี้เต้าหู้สตรอเบอรี่อันนี้เต้าหู้ชาเขียวอันนี้เต้าหู้ original แล้วก็มีกล้วยนะคะนี่มีแตงโมแล้วก็แคนตาลูปแล้วก็แก้วมังกร สีน่ากินมากคุณผู้ชมอร่อยมากค่ะ
ไม่อร่อยยินดีคืนเงินเลย
ฮะ
ไม่อร่อยยินดีคืนเงินเลย
ถ้าบอกถ้าไม่อร่อยยินดีคืนเงินนะคะให้ไปกินกันแล้วกันพิสูจน์ได้เลยที่จุฬาซอย12นะจ๊ะ